สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนภัสสร สรสิทธิ์ Poster Presentation Paper Number ไอ ดี สามห้าสาม ได้ทำการศึกษาแนวทางการปรับปรุงและการจัดการทาวน์เฮาส์มือสองเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค ในปัจจุบันมีทาวน์เฮาส์มือสองที่ยังรอการขายอยู่เป็นจำนวนมาก เนื่องจากสภาพที่ไม่พร้อมใช้งาน และรูปแบบการจัดวางพื้นที่ใช้สอยที่ไม่ตรงตามความต้องการของผู้บริโภค จึงเป็นปัญหาต่อผู้ที่ต้องการขายทาวน์เฮาส์มือสอง การศึกษาครั้งนี้มุ่งศึกษารูปแบบของทาวน์เฮาส์ พฤติกรรมการใช้งาน ความต้องการของผู้บริโภคที่สนใจซื้อทาวน์เฮาส์มือสอง เหตุผลต่อการตัดสินใจปรับปรุงทาวน์เฮาส์ และการจัดการในการปรับปรุงทาวน์เฮาส์มือสอง โดยศึกษาปัจจัยด้านการปรับปรุงทาวน์เฮาส์มือสองที่อยู่ในเขตจังหวัดสมุทรปราการ ระดับราคา Economy Class ถึง Main Class หรือระดับราคา หนึ่งถึงสี่ ล้านบาท เนื่องจากอยู่ติดกับพื้นที่ East Center หรือเขตบางนา ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจของกรุงเทพ นอกจากนี้ยังมีความสะดวกทางด้านการเดินทาง เนื่องจากมีโครงการรถไฟฟ้าที่เชื่อมต่อไปยังพื้นที่ ซี บี ดี อื่น ๆ โดยมีสายที่เปิดให้ใช้บริการแล้ว ห้า สาย และสายที่เปิดให้ทดลองใช้บริการ หนึ่ง สาย ซึ่งงานวิจัยครั้งนี้มีจุดประสงค์เพื่อให้ผู้ประกอบการและเจ้าของทาวน์เฮาส์มือสอง สามารถปรับปรุงทาวน์เฮาส์มือสองให้ตอบสนองต่อความต้องการของผู้บริโภค รวมถึงเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์แก่ผู้ที่ต้องการปรับปรุงทาวน์เฮาส์เดิมที่มีอยู่ ให้ตอบสนองด้านฟังก์ชันการใช้งานมากยิ่งขึ้น โดยมีวิธีการเริ่มจากการเก็บรวบรวมข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เกี่ยวข้อง การปรับปรุงและซ่อมแซมทาวน์เฮาส์ พฤติกรรมผู้บริโภคและงานวิจัยที่เกี่ยวข้อง และเก็บแบบสอบถามจากผู้ที่ต้องการซื้อทาวน์เฮาส์มือสอง จำนวน สี่ร้อย คน เพื่อวิเคราะห์ปัจจัยในการเลือกซื้อทาวน์เฮาส์มือสอง เก็บแบบสัมภาษณ์จากผู้ที่ต้องการซื้อและผู้ประกอบการกิจการทาวน์เฮาส์มือสองจำนวน สิบ คน เพื่อวิเคราะห์ความต้องการที่ส่งผลต่อการตัดสินใจของผู้บริโภค จากนั้นจึงสรุปเป็นแนวทางการปรับปรุงและการจัดการทาวน์เฮาส์มือสอง ผลการวิจัยพบว่าการปรับปรุงทาวน์เฮาส์มือสองควรปรับปรุงให้ทาวน์เฮาส์มือสองอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงาม ทาวน์เฮาส์มือสองที่ยังไม่ได้รับการปรับปรุง จะทำให้ผู้บริโภครู้สึกว่าไม่น่าอยู่ และยังต้องเสียเวลาเสียงบประมาณในการปรับปรุงเพิ่มอีก ซึ่งรูปลักษณ์ของทาวน์เฮาส์มือสองที่เป็นที่ต้องการ ได้แก่สไตล์โมเดิร์นและสไตล์มินิมอลมูจิ โดยการปรับปรุงต้องปรับปรุงตั้งแต่งานระบบ รวมไปถึงการจัดวางพื้นที่ใช้สอยให้เหมาะสมต่อพฤติกรรมการใช้งานของผู้คนในปัจจุบัน ในการเลือกทาวน์เฮาส์มือสอง ผู้บริโภคมักเลือกจากปัจจัยด้านทำเลที่ตั้งเป็นอันดับแรก เนื่องจากทาวน์เฮาส์มือสองมีทำเลที่ดีและเดินทางสะดวกกว่าทาวน์เฮาส์ใหม่ในระดับราคาเดียวกัน ปัจจัยรองลงมาคือสภาพของทาวน์เฮาส์และปัจจัยสุดท้ายคือปัจจัยด้านราคา ซึ่งการปรับปรุงทาวน์เฮาส์มือสองควรใช้สีที่ให้ความรู้สึกสบายตาและดูอบอุ่น ควรบุผนังด้วยกระเบื้องภายในห้องน้ำและพื้นที่ประกอบอาหาร เพื่อให้ง่ายต่อการทำความสะอาดและลดปัญหาสีผนังเป็นคราบ ประตูควรใช้ชุดประตูอลูมิเนียม ซึ่งควรใช้ในพื้นที่ส่วนกลาง ควรใช้ประตูบานทึบสำหรับพื้นที่ที่ต้องการความเป็นส่วนตัว เช่น ห้องนอน ห้องน้ำ ใช้ชุดหน้าต่างอลูมิเนียม ซึ่งผู้บริโภคมักจะต้องการชุดหน้าต่างอลูมิเนียมแบบบานเลื่อนมากที่สุด รองลงมาคือชุดหน้าต่างอลูมิเนียมแบบชุดบานเปิด วัสดุปูพื้นควรใช้เป็นกระเบื้อง เนื่องจากมีความทนทาน และความทนต่อความชื้น ลดปัญหาการเกิดกลิ่นอับในระหว่างที่รอการขาย นอกจากนี้ควรให้ความสำคัญกับการขาย โดยเน้นการออกแบบปรับปรุงห้องรับแขก เนื่องจากห้องรับแขกเป็นห้องแรกที่ผู้ที่ต้องการซื้อจะได้เห็น และยังเปรียบเสมือนเป็นหน้าตาของบ้าน จึงต้องทำการปรับปรุงเพื่อให้เกิดความประทับใจ รองลงมาคือห้องนอน ห้องน้ำ ห้องครัว และห้องอเนกประสงค์ตามลำดับ ขอบคุณค่ะ